ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องตุ๊กติ๊กพากินพาเพลิน Channel นะคะ จ้าคลิปนี้นะคะกะ มาถ่าย ตอนเช้านะคะตอนเฮ็ดงานเนาะวันแรกของสัปดาห์นะคะก็คือวันจันทร์นะคะตอนเช้าก็ จะมาแบบ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะฟ้าวค่ะ นั่นแหละเช้าวันจันทร์เนาะก็สิมีกิจกรรมค่ะ เคารพธงชาติค่ะอยู่อบตเนาะตอนเช้า 8:30 น.ก็สินี่แหละค่ะกิจกรรมหน้าเสาธงอยู่อบตตอนเช้านะคะ เคารพธงชาติเสร็จแล้วก็จะ สวดมนต์นะคะสวดมนต์แล้วก็ยืนสมาธิเนาะแล้วก็เสร็จกิจกรรมตอนเช้าจ้าพี่น้องค่ะก็ขึ้นมากองเจ้าของนะคะแล้วก็สิเว้ากันนิดน้อยค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะมาพ้อกันก็มาเว้าสนเสหากันนิดๆน้อยๆนะคะแล้วก็มานั่งโต๊ะจ้านะคะแล้วก็ นั่นล่ะน้องเขาก็ซื้อกาแฟมาฝากค่ะตอนเช้าเนาะก็สิโดบแน่จักหน่อยก่อนค่ะก่อนทำงานนะคะพี่น้องนะคะแล้วกะนี่นะคะ ก็จะ มีผู้เฒ่านะคะอาทิตย์นี้ค่ะ กองของตุ๊กติ๊กกองสาธากับพี่ของพี่ เพิ่นเป็นนักวิชาการนะคะของโครงการของเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็สิจัด ตัดแว่นนะคะจัดตัดแว่นให้ชาวบ้านนะคะให้ภายในตำบลนะคะหนองคอกเนาะนั่นล่ะ กะสิมี ผู้เฒ่านะคะมา ติดต่อนะคะเพื่อที่จะมาตัดแว่นฟรีนะคะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนะคะ นั่นล่ะนะคะเป็นโครงการแรกของปีงบประมาณปี67นะคะพี่น้องจ้าล่ะค่ะ แล้วก็ ตุ๊กติ๊กก็นั่งทำงานไปจ้ะ นะคะได้เวลาทำงานเฮากันทำงานเนาะค่ะตามหน้าที่เฮาจ้าพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง กะได้เวลาแล้วนะคะ กลับบ้านเนาะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็แป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ปิดฟืนปิดไฟค่ะ นั่นล่ะนะคะ ฟืนปิดไฟแล้วก็ลงมาข้างล่างค่ะ ปิดแอร์อิหยังให้เรียบร้อยเนาะ ไฟหลวงอิหยังของหลวงก็ต้องปิดอิหยังให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ประตูหน้าต่างปิดให้หมดนะคะ แล้วก็ลงมาเซ็นชื่อกลับบ้านจ้าพี่น้อง ค่ะ ตุ๊กติ๊กก็ขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ กลับบ้านมากะ นี่เลยจ้า กับข้าวตอนแลงจ้านะคะ ก็จะมีไก่ทอด แจ่วบักพริกผง ถั่วนะคะ หน่อไม้ แล้วก็ต้มไข่น้ำนะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะ นี่เด็ดเลยนะคะ มากะกินรอบดึกคือเก่าค่ะพี่น้อง ต้องรอให้สามีกลับมาก่อนนะคะ ก็ให้สามีเฮ็ดให้กินคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง
ทอด ผักต้ม แจ่วบักพริกผง ผัดผักบุ้งจ้า ต้มไข่น้ำ ทีเด็ดเลยเนี่ย ของเรา หน่อไม้ แจ่วบักพริกผง นี่แบบแซ่บเลยจ้า มา กินกัน เลิกงานแล้วตุ๊กติ๊กก็มากินข้าวกันเลยจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของช่องตุ๊กติ๊กหากินพาเพลิน Channel นะคะ มื้อนี้ก็มืดมื้อเนาะ ถ่ายจากหม่องเฮ็ดงานก็มากินข้าวแลงตอนแลงนะคะ คลิปนี้ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย